สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยเนาะ วันพฤหัสนะคะ ก็เข้าป่าเข้าดงไปเลยเนาะ เป็นของวันศุกร์นะคะ ก่อนอื่นแอดขอสรุปของวันพฤหัสให้ก่อนนะคะ ก็พรุ่งนี้แอดก็หวังว่าสูตรนี้จะไม่ตามตูดเรานะคะ มันจะตามตูดเราเหมือน 3 4 5 นั้นหรือเปล่าคะ น่ากลัวจริงๆเลยนะคะ ทุกคนก็หยุดดูทรงมันก่อนได้นะคะ แอดกลัวเป็น 012 นี่มันตามตูดเรานะคะ แล้วก็0เนี่ย 507 น่าเสียดายมากนะคะ 507 ทุกคนจะเห็นนะคะ มี 1 แอดจะแทนค่า 0 ให้ทันทีเนาะ มันมา 407 นะคะ อุ้ย เกือบได้กินอ่อมนะคะ น่าเสียดายที่ไม่เข้าเลยนะคะ วันนี้ขออภัยนะคะ เหนื่อยมาก ได้สูตรหลานเนาะ ดูสูตรหลานกันนะคะ สูตรหลานนี่เข้าทั้งตัวเน้นเลยนะคะ เข้าตัวเน้นเลย แล้วก็มา 66 โอ้ยเก่งจังเลยจับเบิ้ลได้นะคะ นี่นะคะ สูตรหลานก็รอพรุ่งนี้นะคะ แอดก็จะไลฟ์สดตอนประมาณ 10 โมงนะคะ แอดน่าจะตื่น 10 โมงนะคะ ทุกคน เจอกันที่ไลฟ์สดนะคะ ใครว่างก็ไปเจอกันได้ หรือทุกคนว่างกี่โมงก็เม้นบอกแอดได้นะคะ เราจะได้แบบว่ามีเวลาตรงกันเนาะ จะได้พบปะพูดคุยกันนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยเนาะ ไลฟ์สดค่อยยาวได้นะคะ <laughs> ก็ไม่เข้านะคะ ก็ตามนี้ค่ะ ขออภัยเลยหลุดยับเลยค่ะ เมื่อย <laughs> มันตามตูดนะคะ เข้าสูตรเมื่อวานหมดเลย แอดก็กลัวพรุ่งนี้ก็มาสูตร 012 อีกนะคะ เรานี่ก็เก่งนะคะนำหน้าหวยเฮ้ย 2นี่ก็อยู่ไหนนะคะ นี่ละพรุ่งนี้นะมันจะมา 2นะคะ 890 0ไม่มาเนาะ มาแค่ 89 นะคะ 34 ช่วงนี้ทำไมมาโหดจังคะ แล้วมันจะหายไปไหมเนี่ย 34 มันจะหายไปไหมเนี่ย เราก็ดูทรงกันก่อนนะคะ มาดูของแอดก่อนรอของแนวทางหลานนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาที่แอดอัดคลิปเนาะ ก็ 4-5 ทุ่มแล้วนะคะ อัดไว้ค่ะ ลงให้ทุกคนตอนเช้าเลยนะคะ เลขยังไม่มาเลยค่ะ <laughs> แอดก็ไม่รู้เลขจะมากี่โมง ตั้งแต่สอบนี่นางก็ทะเลถลายเลยนะคะทุกคน อย่างว่าเนาะ เราก็รอค่ะ ใกล้ตอนไหนก็นั่นแหละค่ะ เราไม่มีสิทธิ์มีเสียง ปากบ่ได้เด้เฮ้ย เลขสิเคลื่อน <laughs> อากาศยิ่งร้อนๆอยู่ เดี๋ยวผ้านี้ไปซักละพรุ่งนี้ นี่นะคะทุกคน ร้อนกันไหมเนาะแอดร้อนร้อนค่ะ แอดตับสิแตกแล้ว ฮานอยรวมนะคะฮานอยรวมของวันศุกร์นะคะ ก็พิจารณากันดูก่อนนะคะแอดกลัว012มันตามตูดนะคะ789นะคะแอดให้ไปที่789เนาะ78นะคะ76 77 78 86 88 89นะคะ96 97 75นะคะ7961802นะคะ7968102ในตารางนะคะ789 788 779 778นะคะ689 688 679 678หวยหามหวยเบิ้ลทั้งนั้นเลยเนาะ อันนี้เป็นสูตรรวมนะคะสูตรรวมแอดก็แยกสูตรนอยเย็นให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะสูตรนอยเย็นก็คือนอยเย็นนะคะ แต่ว่ามันก็ชอบไปไอ้890เนี่ยไปนอยไอ้นี่หมดเลยนะคะไปนอยตอนกลางวันหมดเลยเนาะ89มากกระนำมากมาโหดมากนะคะ89วันนี้นี่พรุ่งนี้มันจะมาให้เราไม่แอดก็ได้ตามสูตรหวย แอดตามตูดหวยหรือหวยตามตูดแอดก็ไม่รู้นะคะอันนั้นก็เป็นนอยแยกข้างบนนะคะก็สังเกตเอานะคะทุกคนขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อขอให้หมานๆเฮงๆเด้อค่ะทุกคนเอ้ย ก็จับได้เบิ้ลนะคะจับได้เบิ้ลไม่ได้เขียนกันเบิ้ลให้นะคะนี่จับได้เบิ้ลอันนี้มันเป็นตัวเม็ดเดียวของเมื่อวานแล้วแอดก็ติ๊กไว้ให้นะคะอันนี้เม็ดเดียวนะคะก็ให้อันนี้คือตัวจริงนะคะอันนี้คือชู อันนี้คือกิ๊กนะคะ อันนี้คือกิ๊กนะอันนี้คือตัวจริงนะคะนี่ให้19แอดก็ให้09ด้วยนะคะจะกลับหัวไม่กลับหัวพิจารณาเลยนะคะแต่ซื้อหวยไม่กลับตับแตกนะคะ ซื้อหวยไม่กลับตับแตกเด้อทุกคน แอดจะรอดหรือเปล่าเนี่ย มาดูเม็ดเดียวข่อยบัดนี้ จ้าสิถือบ่ถือด้วยเม็ดเดียวข่อยก็ได้โอ้ยแอดไป789นะคะพรุ่งนี้แอดชอบสูตรนั้นนะคะโรคจิตแอดโรคจิตชนิดหนึ่ง นี่นะคะสูตรล้านนะคะสูตรล้าน เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวให้ไปที่1นะคะวันนี้15 16 17 4มาบ่บาทนี่3ตัวให้ไป149นะคะเม็ดเดียวก็คือวิ่งลูด1นั่นแหละค่ะลองดู วันนี้22ก็ไม่มาเลยนะคะโอ้มาหน่อยหน่อยกิจหน่อยเดียวนะคะ วันนี้นะคะหน่อยเย็นเด่น1 2 3นะคะ14 15 16 24 25 26 34 35 36เบิ้ลแอดให้แค่ตัวนี้นะคะ11 22 33นะคะเบิ้ลแอดให้เป็นตัวนี้ไปนะคะแล้วก็ไม่ได้กลับหัวให้นะคะไม่ได้กลับหัวให้กลับออเดอร์ธรรมะค่ะ ถ้าชอบก็กลับหัวเอาค่ะ ถูกใจ3ตัวก็จับเอาเลยค่ะนี่เป็นสูตรนอยเย็นนะคะเรามาดูกันอีกทีนะคะทำไมมันปังอยู่ 2-3 วันแล้วมันก็ drop ไปเลยนะคะ012โอ้ยแอดว่ามืออื่น012มาวะ <laughs> อีหลีได้มืออื่น012สิมาอีหลีเด้ ก็นี่ไงสูตรนอยเย็นแล้วนี่ก็มี12เนาะแต่เราไม่มี0นี่สิคะ หวย0แขนแหลดมาเฮ็ดแนวได้ มันเป็น12โอ้ย3มันจะมาอยู่บ่มันมาเยอะแล้วด้วยค่ะ นี่แหละคิดอย่างนี้แหละค่ะ เลยตายดับแนวเนี่ย จะเขียนว่าสูตรหลานนะคะจะเขียนว่าสูตรหลานนะคะดันไปเขียนสูตรใหม่นะคะไม่มีสูตรใหม่อะไรทั้งสิ้นนะคะไม่มีสูตรใหม่นะคะเขียนผิดแต่ว่าไม่ได้แก้นะคะกลัวแบบว่าทุกคนไม่นี่นะคะแอดจะไลฟ์สดพรุ่งนี้ 10 โมงเช้านะคะเผื่อทุกคนว่างนะคะ ถ้าเลทหน่อยก็ครึ่งๆไม่ นั่นละค่ะเดี๋ยวจะมาแจ้งบอกนะคะถ้าเลขมาตอนไหนเพราะตอนนี้เลขยังไม่มาเลยนะคะ แอดก็รีบลงสูตรตัวเองให้ทุกคนนะคะเอาไปดูตอนเช้ากันนะคะสำหรับท่านที่ ชอบดูแนวทางเนาะแอดก็ชอบดูแนวทางนะคะชอบดู ชอบตัวไหนก็ค่อยจัดค่ะค่อยจัดค่อยซื้อนะคะโอ้ยตัวนี้ถูกชะตาจังอย่างเงี้ยช่วงนี้อย่าเพิ่งลงนะคะทุกคน น่ากลัวมากค่ะโหดมากเลยนะคะช่วงนี้สูตรแอดก็ถือว่าหลุดเลยนะคะเป็นอาทิตย์แล้วมั้งนี่เนาะ สูตรแบบว่าไม่ปังค่ะ แอดจับทางไม่ถูกเลย เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อหมดแล้วเนาะแนวทางเนาะ แนวทางหลานก็ยังไม่มาก็ไม่มีอะไรให้แล้วก็มีใครได้ไหมเนาะแนวทางหลานนี่ค่ะ ตอนซ่อนเพิ่นเนาะเพิ่นละถือเอาถือเอาอยู่ นี่เด้อค่ะ โอ้เพิ่นละเขาเอาเขาเอาว่าซั่น โอ้ยแอดก็ได้ เพิ่นละถือเอาถือเอาโอ้ย34ตรงๆเลยนะคะทุกคน34เกือบได้3ตัวกันนะ 407นี่เกือบแอดเอา40แล้วก็61ให้นะคะดีนะแอดไม่ลันไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับสูตรเขานะคะ ไม่งั้นทุกคนด่าแหกแน่ ชอบ ดีแล้วค่ะไม่ไปวุ่นวายกับสูตรเขานะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะแตก3ตัวตรงสวัสดีค่ะ